สวัสดีครับพวกเราทีมงานสามมิตรพบลูกค้านะครับ วันนี้เราจะพาท่านไปพบกับลูกค้าร้านแหนบ ที่มีชื่อเสียงในเขตวังมะนาวนะครับ ซึ่งรู้จักกันดีในนามเอ๋เพลาลอยนะครับ สวัสดีครับตอนนี้พวกเราทีมงานแหนบสามมิตรพบลูกค้าก็ได้มาอยู่ที่หน้าศูนย์แหนบวังมะนาวเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งศูนย์แหนบแห่งนี้ก็เป็นศูนย์แหนบที่มีชื่อเสียงย่านวังมะนาวนะครับหรือเป็นที่รู้จักกันดีในนามเอ๋เพลาลอยนะครับผม ในวงการรถคอกรถกระบะบรรทุกหนักก็จะรู้จักกันดีนะครับ เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับผม สวัสดีครับพี่เอ๋ โอ้กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังเตรียมแหนบส่งลูกค้าครับ แล้วก็ ติดตั้ง
อ๋อ
ครับ
โอ้เพียบเลยอ่ะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวตอนนี้เราก็อยู่กับคุณเอ๋เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอเชิญพี่เอ๋แนะนำตัวหน่อยแล้วกันครับผม
ครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับผมเอ๋เพลาลอย เจ้าของร้านศูนย์แหนบวังมะนาวครับผม
อืมตอนนี้ที่ร้านทำอะไรบ้างครับรับทำอะไรบ้างครับศูนย์แหนบ
ก็ มีบริการเสริมแหนบรถบรรทุกครับ แล้วก็มีล้อบรรทุก
อ๋อ
ยางบรรทุกทุกอย่างเกี่ยวกับ
อ๋อ
รถบรรทุกครับผม
มีทั้งช่วงล่างทั้งแม็กยางครบ
ใช่ ใช่ครับ
อืมเป็นเห็นนี้จัดแหนบหลากหลายเลยอันนี้เตรียมส่งลูกค้าแล้วครับหรือว่า
ใช่ครับ ชุดนู้นเตรียม
มีรอติดตั้งด้วยไหมครับ
ใช่ครับ เตรียมส่งลูกค้าพร้อมติดตั้งที่หน้าร้านครับผม
อ๋อ อืม อันนี้มีส่งต่างจังหวัดส่งอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ มีส่งต่างจังหวัดเป็นชุดสำเร็จรูป ส่งต่างจังหวัดครับ
อืม ส่วนใหญ่รถรถที่ทำนี่ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นรถแบบไหนบ้างครับที่ทำ
ก็จะเป็นจะเป็นรถคอก
ครับ
รถตู้เย็น รถตู้ทึบ รถขนส่งทั่วไปครับผม
อ๋อคือทุกอย่างเลยที่เน้นงานบรรทุก
ใช่ครับ
นอกนอกจากรถปิกอัพแล้วมีทำพวกรถใหญ่ด้วยไหมหรือว่าเน้นเฉพาะรถปิกอัพอย่างเดียว
เน้นแต่รถปิกอัพอย่างเดียวครับ
อ๋อครับผม โอ้อันนี้แหนบ
อืม
ตอนนี้ อ่าในตลาดส่วนใหญ่ลูกค้านิยมแหนบประเภทไหนกันบ้างครับความหนา
ใช่ มีมีหลายขนาดให้เลือกครับ มีตั้งแต่ สิบสอง มิล สิบสี่
โอ้
สิบหก สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบ มิลครับผม
โห ถึงกับยี่สิบไปแล้วครับตอนนี้
ใช่ครับ ตอนนี้มี ยี่สิบแล้วครับ
อืม อันนี้แหนบส่วนใหญ่ผมเห็นมีสามมิตรที่ร้านปัจจุบันตอนนี้ที่ร้านนี่ใช้แหนบของสามมิตรอย่างเดียว
ใช่ครับ กระทิงแดงสามมิตรอย่างเดียวแล้วครับ
เหตุเหตุผลหลักที่ใช้แหนบสามมิตรนี่เป็นเพราะอะไรบ้างครับ
ก็ คุณภาพดีกว่า อายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าทนทาน
อ๋อ
ครับผม
ไม่ล้าง่าย
ใช่ครับ ไม่ล้าง่ายด้วย ใช้ใช้ดีครับตัวนี้
ครับ อ่า แล้วนอกนอกจากตัวชุดแหนบช่วงล่างแล้วเนี่ยทางร้านมีบริการอย่างอื่นเพิ่มอีกไหม
ก็มี เป็นพวกแม็กบรรทุกยางบรรทุกโช้คบรรทุก
อ๋อครบครบวงจรเลยเกี่ยวกับช่วงล่าง
ครบวงจรเลยครับ ใช่ครับ
ถ้ามาช่วงล่างที่เดียวนี่นี่จบแน่นอน
ใช่ครับจบเลยครับ
ครับผม ครับผมอันนี้พี่เอ๋เปิดร้านมานานยังครับผมตรงนี้
เปิดมาประมาณห้าปีแล้วครับ
อืม
ทำมาห้าปีแล้ว
ก็รับทำช่วงล่างมาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับตั้งแต่แรก
อืม แต่เดิมร้านอยู่ที่นี่เลยไหมครับ
หรือว่าแต่เดิมอยู่ที่จังหวัดลำปางครับ
อ๋อแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่
ใช่ย้ายมาทำที่นี่ครับ
อืม ครับผมก็ก่อนจะจบคลิปในวันนี้ก็อยากรบกวนพี่เอ๋ฝากร้านถึงกลุ่มลูกค้าที่สนใจจะมาเสริมแหนบนิดนึงครับผม
ครับก็ฝากถึงลูกค้าที่จะเสริมแหนบล้อบรรทุกยางบรรทุกอะไหล่บรรทุกทุกชนิดนะครับก็ แวะเข้ามาที่ร้านได้ครับพร้อมให้คำปรึกษาครับผม
อืมครับผมก็แล้วจะติดต่อนี่ที่ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับผม
ร้านตั้งอยู่เลยแยกวังมะนาวมาห้ากิโลครับ อยู่ขาลงใต้ก่อนถึงเขาย้อย เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก ห้า ห้า หก สอง เก้า แปด ห้า สามครับ
โอเคขอบคุณมากครับผมครับผมครับ
ครับครับ แหนบสามมิตรทนงานหนักคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ